ขณะนี้เราอยู่ที่ร้านแฟเมี่ยงนะครับ เทพเสด็จ ตำบลเทพเสด็จ ไป พาขึ้นไปดูร้านนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า แต่งได้สวยมากนะครับ แฟเมี่ยงโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์นะ
มีไอติมก้อนหนึ่งกับน้ำ น้ำอีกขวดหนึ่งนะ
นำขวดหนึ่งไอติมหนึ่งนะครับ
กล้องอยู่ในกระเป๋าลูก
กาแฟจะอยู่หน้าแรกเลยครับ
เอากาแฟอะไร
หน้าแรก
เราเปิดแล้วป้าอยากกินอะไรสั่ง
สั่งเพิ่มด้วยเนี่ย
เดี๋ยวสั่งถ้วยเดียวก็พอมั้งสองคน
ได้ได้
พ่อเอาอย่างเอาอเมริกาโน่
มองหน้าเราบอกช่วยเดียวนี้
ร้อนมาเย็น
ร้อน
อเมร้อนนะครับ
อ่า แล้วก็
มี มีชาเขียวเย็นไหม
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็นนะครับหวานปกตินะครับ
อ่าโอเค คะ
หวานปกติ
เอาหวานก่อนครับ
หวานปกติค่ะ
อเมริกันร้อนแกงโน่นี่บ่บ่หวานเด้อ
ครับผม
ก็ตุ้มบหวานนะมาปรุงเองเขาบอกปรุงก็ได้ หนูอยากกินอันนั้นน่ะอันนี้อย่างก็
กินอะไร
อะโวคาโดปั่นกามีเหรอ
อ่าบะหมี่
อ๋อ
หมอ
เป็น
โอ้ยจริงอร่อย
ไม่มี
อันนี้เป็นชาเขียว
นะ
อะโวคาโดขาดแคลน
ดังนั้นเอากาแฟนี่ดีกว่า กาแฟ
กาแฟส้มนะครับ
กาแฟเป็นกาแฟ
ข้างบนเป็นกาแฟข้างล่างเป็นน้ำส้ม
เหรอ
เอาไหมลอง
ลองอ่ะอ่ะ
เออสองแก้ว
สองแก้วนะครับ
ได้
ลุงอะไร
พี่กรณ์ล่ะ
ไม่อยากรู้ไม่ชอบกินกาแฟกลางวัน
หนักแค่นี้ก่อนแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเมนูอันหนึ่งนะ
แล้วเอาไปเลยค่ะ
จ้ะ
ขึ้นขอดูอันหนึ่งก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวขอรอสักครู่นะครับ
เจ
ครับ
จ้ะ
้า
เออกินน้ำใบมะกรูด กินใบมะกรูด
อืม
เป็นชาน่ะ
ตอนแรกเอาใบมะกรูดทำเองไหม
ทำเอง
เออเอามาคั่ว
เนี่ยป้าม้วยไปทำอย่างนี้ที่บ้านก็ได้เนี่ยเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยทำน้ำเงี้ย ให้มันไหล
ทำได้เหรอที่บ้าน
เอาเอา
ไม่มีที่จะทำ
ให้มันไหลอย่างเงี้ย
ทำชั้นสองไง
เออ
ยื่นยื่นหลังคาออกมา
เออยื่นข้างใช่ไหม
อากาศมันดีเนาะ
โอ้ยตรงบนดอกสวยเลยบนว่ะ บ้านก็สวย นี่มันเขามาจัดจัดที่ได้ลงตัว นี่ไงกาแฟป้าม้วยอยากเห็นไหม นี่นี่ออกมานี่
นี่ไง
ออกมานี่ เอาเม็ดมีหลายแบบเนาะ ตอนนี้เม็ดขายก็ครับ
ครับไม่ไข่ ของกรุงเทพ
เออ ถุงจะได้ ขายจะได้
มันจะเป็นหนึ่งผงเนี่ยสองร้อยกรัมร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่า
มันจะมีหนึ่งผง
สองร้อยกรัม
ครับ มันจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
อ๋อเนี่ยเนาะ สองร้อยกรัม ร้อยห้าสิบบาท มาวันทรงกลมนะครับ มีต้นไม้ตั้งกลางอยู่ นี่ นี่ ทำอย่างนี้ ห้องน้ำผู้ชาย ทำแบบนั้น ห้องน้ำผู้หญิง มาสำรวจการออกแบบห้องน้ำที่นี่หน่อยนะครับ ทุกอย่างเป็นทรงกลมนะครับ นี่โถ ห้องน้ำ ตรงนี้มีกระจกล้างมือสองข้างเลยครับ กำแพงเป็น ปูนกับอิฐธรรมดานะ มีแขกเข้ามาอยู่เรื่อยเลย ดูที่พักเลย ที่พักจับก่อน
มันเป็นผ้าผ้ายืดไง
บอกหรือถาม
ฮะ
ถามราคาบ้านพักเนี่ยก่อน
เออก็ถามไอ้
เนี่ยแบบเนี้ยบ้านแบบเนี้ย เขาท่าไหม เออเนี่ย หลังเท่าไหร่เนี่ย
ถ่ายแล้ว แล้วไปถามก็จะไปถาม
เออมาถามก็ได้ มาถามก็ได้ เขาถึงพักเดียว น่ารักอ่ะฮะ บ้านน่ารัก เพราะเปลือกข้าวหลาม
อ๋อแต่นี่ก็ลามอยู่เนาะ เอามาบาท ถุงยี่สิบห้า เอาไหมจะกินไหมอ่ะ
ก็สามสิบห้าบาท เรียบร้อย ไป ลาบไก่ลาบปลาลุงวาง ลุงสว่าง โอ้ อันนี้เป็น ได้นะเนี่ย เม็ดกาแฟที่ไหนนะ เมี่ยงมันรวม
มีห่อเล็กห่อใหญ่
สองร้อยจะได้เก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบค่ะ ถ้าห่อห่อเล็กนี้จะ ร้อยสี่สิบสองร้อยกรัมค่ะ
ป่าเมี่ยงแม่หลวง
ได้นะคะ
อ๋อกับเม็ดนี่ไง
อ่า อันนี้เม็ดสารค่ะนี่คือสารกาแฟ อันนี้มีเม็ดหักไว้คั่ว ทานเองค่ะ กำลังเริ่มคัดค่ะ ขายสารด้วย
สารคืออย่าง
สารกาแฟค่ะ คือเม็ดดิบอยู่ ยังไม่ได้คั่ว
อ๋อ
มีโรงคั่วเองนะคะ
แต่ถ้าคั่วแล้วจะเป็นเม็ดเนี่ยเหรอ
คั่วแล้วก็จะเป็นเม็ดกาแฟแบบนั้นเลยค่ะ แบบที่เราแพ็คขาย คือเม็ดคั่วนี่คือสารเราเรียกสารกาแฟ
อ๋อ อ๋อ คั่วแล้วมันจะใหญ่ขึ้นหน่อย
ใช่ เข้มคั่วกลาง
ขึ้นคั่วกลางคั่วอ๋อมันจะใหญ่
คั่วแล้ว
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ค่ะ นี่จะมีมีเม็ดมีบดมีคั่วเข้มคั่วกลาง คั่วเองสารก็ขายค่ะ ขายเองหมดเลยค่ะมีสวนกาแฟของร้าน
อ๋อเหรอ
รับของชาวบ้าน
เม็ดก็เม็ดเราเอามาจากสวนเราเอง
อ่า ค่ะสวนเองแล้วก็รับของชาวบ้านที่ของกับนี่นี่รวมด้วยกัน
เฮ้ยแต่เราซื้อเม็ดของไอ้ ดอยสะเก็ดนะ เทียบเสด็จอ่ะ
อืม ค่ะ
อันนั้นมันจ่ายสองร้อยห้าสิบ ถุงหนึ่งนะ
ค่ะมัน มันเป็นกาแฟมันมันคัดหลายเกรดนะคะน้อง
อืม มันเป็นของเป็นห้องยา
ค่ะ อ่ะนั่นดีก่อนหน่อยก็ก็จะราคาก็จะเพิ่มขึ้น
สากลอ่ะ สากล
<laughs> คัดหลายเกรดอยู่ค่ะ
อ่า หลับไก่นะครับ
เออสั่งละลาบไก่
หลับไก่ซุป
อ่าคะ ป้ากินข้าวอะไรข้าวอะไร
ข้าวสวยข้าวข้าวข้าวนึ่ง
ข้าวข้าวสวยเออข้าวสวย เออ ลาบไก่
สี่อย่างละ
ลาบ
ไปเอามันนัก
โอ้ไก่ เออลาบไก่มาสองที่ สั่งละ
กินไม่หมดห่อกลับมากินอีกเย็นอีกรอบไม่อร่อยแล้ว
ไม่หมดห่อกลับเลย